สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาอยู่กับ Freddy ในเกม Dead by Daylight กัน จะมาเล่น add-on ที่จะทำให้เซอร์นั้นหลับไวขึ้นครับ ส่วนตัว perk ก็จะ balance กันหน่อย ก็จะมีถ่วงเครื่อง สอง ตัว ช่วยไล่ สอง ตัว อย่าเอาไปเล่นตามกันไม่ได้เนาะ อย่างแรกก็ตัวนี้เลยกระปุกยา ทุกครั้งที่ผู้รอดชีวิตนั้นตื่นขึ้นมา มิเตอร์จะหลับไวขึ้นครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วถ้าผมเข้าใจไม่ผิดทุกครั้งที่ตื่นมันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆ จนถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ ส่วนอีกตัวเวลาที่เซอร์ใช้นาฬิกาปลุก ตัวต้านการหลับจะลดลงไวขึ้นครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมชอบ add-on คู่นี้นะครับ เพราะว่าถ้าเซอร์หลับไวแล้วก็ได้เปรียบขึ้น ไม่ว่าจะถ่วงเกมที่เขาต้องไปหานาฬิกาปลุก หรือว่าถ้าไม่มาด้วยกันก็ไม่มีใครช่วยบอกตำแหน่งครับ เซอร์อาจจะหลอนๆแล้วโดนเราตีฟรีบ่อยด้วย ส่วนตัว perk ผมจะเอาเก็บของดีไว้ที่หลังมาช่วยไล่ครับ มันจะทำให้เรานั้นเช็ดเลือดไวด้วยการเก็บ stack จากการตีเซอร์ที่ไม่ใช่ขาแมงมุม ตีหนึ่งครั้งก็เช็ดเลือดไวไป สี่เปอร์เซ็นต์ สามารถเก็บสูงสุดได้ถึง แปด stack เลย ถ้าตีครบ แปด เราก็จะเช็ดเลือดไว สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ แต่ว่าอย่าไปตีคนที่เป็นขาแมงมุมนะทุกคน ไม่งั้นจะลดไปสองฮะ ต่อมาก็สั่นกลัว ตัวนี้เอามาถ่วงเครื่อง ทุกครั้งที่เราอุ้มเซอร์ เครื่องทุกเครื่องที่ไม่มีเซอร์ปั่นอยู่ จะถูกล็อกเป็นเวลา สิบหก วินาทีครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีเซอร์ปั่นอยู่เครื่องนั้นจะไม่ถูกล็อก ก็เลยเอาเพลงกล่อมเด็กมา combo ด้วย มันจะทำให้เรากระทืบเครื่องแรงขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ หลังจากแขวนเซอร์ แล้วตานี้เราเล่นเฟรดดี้ด้วย หลังจากแขวนเซอร์แล้วเห็นเครื่องไหนไม่ล็อก warp ไปได้เลยฮะ กระทืบไม่พลาดแน่นอน แล้วก็สุดท้าย perk ของเขาเองเลย เครื่องติด อันนี้ตรงตัวเลยครับ ทุกครั้งที่เครื่องติดเราจะอุ้ม วาง ข้ามหน้าต่าง หรือว่ากระทืบสิ่งของต่างๆ ไวขึ้นเครื่องละ หกเปอร์เซ็นต์ เหมาะกับ perk เซตนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าเราต้องรีบอุ้มไปแขวนตะขอ เพื่อเอากระทืบแรง แล้วก็ warp ไปเครื่องที่ไม่ถูกล็อกเนาะ โอเคครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว เราไปลุยกัน ไปครับ ได้เป็นด่านเจเนอร์ฮะ วอร์ดวุ่นวาย ส่วนตัวไม่ชอบเท่าไหร่ <laughs> หวายมันเยอะอะ แล้วมันใหญ่มากทุกคนด่านเนี้ย แล้วเราเล่นเฟรดดี้ด้วย เอ้ย เฟรดดี้ได้อยู่มั้งทุกคน เขา เขา warp เครื่องได้ โอเค วางไปทุกคน วางไป ถูกต้องแบบนี้ เฮ้ย ใครหายใจ ใครหายใจ เอ้า หูดีซะงั้นเรา ซื้อหูฟังได้นะครับผม เดี๋ยวแปะตะกร้าไว้ให้ <laughs> ครับลูก ขอบคุณครับ ขายของเฉยเลย บึ้ม แหม มองหลังเนาะ มองหลังโคม ปุ๊บ อ้าว โดดจริงอีก ก็เห็นมองหลังอยู่ฮะ นึกว่าจะวิ่งกลับ เอาเรื่องฮะน้อง เดินตามตรงๆเลยไหม ไม่ต้องลงต้องหลอกแล้ว เอ้า พามาเจอเพื่อนฮะ ดึงแผลไป ถูกต้อง ขาตายเนาะ สวย มีไม้อยู่ฮะ ครับ ขอบคุณครับ โดดไปแล้ว เฮ้ย มีไลน์ปะเนี่ย เหมือนมีไลน์เลย สวย ดูเครื่องก่อนฮะ เอ้ย เครื่องใกล้ๆอยู่นะ เดี๋ยวรีบอุ้มครับ ไปกระทืบเครื่องก่อน เนี่ยใกล้ๆเลยเนี่ย มีสองเครื่องเหมือน อ่า ปั่นสอง หนึ่งเครื่องเนาะ แล้วก็ปั่นหนึ่ง หนึ่งเครื่อง อ้าว ไปดูเครื่องนู้น อุ้ย เกือบติด คิดถูกฮะที่มา ปล่อยให้ช่วยกันไปเลยเนาะ ปึ้ม เอาเว้ย สวย หนึ่งแผลแน่นอนฮะ ถูกต้อง เฮ้ย ลายคุ้นๆ ลายคุ้นๆ เหมือนเมื่อกี้เลยทุกคน เรียบร้อย แต่รอบนี้เราเดินทันนะฮะ น้องลาล่าน่าจะมีไลท์เนาะ เราเลยไม่ทัน ไม่มีคนปั่นเหรอ อ๋อ ปั่นข้างบน ปั่นข้างบน โอเค วาวข้างบนเลย อ้าว มือลั่นนะ ลูกศรยังไม่ชี้ข้างบนเลย มีคนสะดุ้งฮะ ปล่อยมือ เฮ้ย แรงมาก แรงมาก ทันไหมเนี่ย โอเคฮะ ไม่ฝืน เต็มประสิทธิภาพ โดดลงไปแล้วทุกคน เป็นน้องเอด้า ไม่เอา น้องเอด้าไม่เอาฮะ ขาแมงมุม นี่เลย นี่เลย คิวกันตรงตะขอ เอาเรื่องฮะ เรียบร้อยดิ เรียบร้อยดิ ไม่มีไม้ทุกคน หมับเขาให้ แหม กำลังทดไว้ในใจฮะ อย่าให้มีเลย <laughs> น้องมีแทงหลังอ่ะ ขอบคุณครับ เดินดื้อๆเลยผม อันนี้น้องยัง ยังไม่ติดในฝันนะ ต้องปาไปเรื่อยๆฮะ ให้น้องติดฝัน เราจะได้ไล่ง่ายๆหน่อย อ้าว เรียบร้อย อยู่มอง มองคม เอ้า โอ้โห ตายยากก็มีฮะทุกคน ครบสูตรเลยวะเนี่ย ไม้นี้ไม่เล่นครับ ตรงนี้ไม่มีไม้ สวยดิ ทันปะ โอ้โห มีไม้เซฟ ไม้ดีเลยไม้นี้ ยัง save อยู่ จังหวะนี้ต้องทุบไม้ครับ ปึ้ม สุดยอด อ้าว โดนแบบนี้ ไม่ทันเหรอ ไม้เยอะเหลือเกิน ที่จุกดีๆทั้งนั้นครับ ปึ๊บ หลอกไปทีนึง หลอกอีกทีนึง เรียบร้อย สวย เอ้า เฮ้ย อะไรของผมวะ โอเค อันนี้ได้ อันนี้ได้ ถูกต้องฮะ ขาตาย เฮ้ย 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 โอ้โห มี standby ทุกคน แลกเลือดเฉยเลย โอ้โห ไล่น้องตั้งนานอ่ะ โดนทั้งแทงหลังตายยาก ไม้ ยังมาแลกเลือดอีกทุกคน เหลือเครื่องเดียวแล้ว คนเดียวจุกสี่เครื่องเลยฮะ น้องเฟิง เจริญพรฮะ ขอให้เจริญเจริญ <laughs> อะไรวะเนี่ยผม คือ คือเปิดเกมมาผมว่าผมโอเคแล้วอะ เอาเรื่อง ตีได้เลยเนาะ โอเคครับ รีบอุ้มเลย จังหวะนี้ ปุ๊บ อุ้มอย่างรวดเร็วฮะ สแต็กสี่ ล็อกทุกเครื่องเลยเหรอ เอ้า ไม่ได้ปั่นเหรอทุกคน อ๋อ นู่นนู่นนู่น ไกลเลย โอ้โห เครื่องเหลือกระติดนึง ปุ๊บ เกือบเสร็จ กระทืบเครื่องแรงไปฮะ เป็นน้องลาล่าที่ปั่นอยู่ มาด้วยกันปะเนี่ย น้องเฟิงฉีกให้ไกลเลยอะ ปึ้ม แหม มันขัดใจจริงๆฮะ ไอ้ปุ่มสลับเนี่ย มันน่าจะสลับให้ไวกว่านี้อะทุกคน แบบถ้าเราอยากระเบิดไม้ก็กดระเบิดเลย ต้องมาสลับทีหลังฮะ อันนี้ก็ฮิวเลยไม่กลัวเลย น้องมีตายยากเนาะ ถ้าจำไม่ผิด จัดมาลูก จัดมา เอ้ย บางบางไม่ต้องบางฮะ ไม่ต้องบาง เร็วเร็ว โอ้โห กว่าจะกด เฮ้ย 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 โอ้โห ใจหายเลยฮะ นึกว่ามีแลกเลือดอีก โอเค เดี๋ยวรีบอุ้มเลยทุกคน เดี๋ยวน้องเซเบอร์มาเราพังเลยนะ เดี๋ยวอุ้มเสร็จแล้วก็ไปกระทืบเครื่องแรงอีก นู่นเลยฮะ มีคนปั่นอยู่จริงด้วย แอะแอะแอะ มีคนมาล่อซะด้วยฮะ แปลว่าเครื่อง เครื่องนี้น้องเซเบอร์ปั่นเนาะ ตีนี้จัดว่างานดีเลยฮะ ถ้าเมื่อกี้ผมไปตีน้องลาล่าต่อผมว่าไม่ได้อะ เครื่องน่าจะติดทุกคน แล้วฮิวไวด้วย หนึ่งแผลไป เมื่อกี้มาล่อเรา มาล่อเรา น่าจะไม่มีอะไรให้จุกแล้วฮะทุกคน ตายยากกับเขาไหมเนี่ย ไม่มีเนาะ ปึ๊บ โอ้โห อุ้มอย่างรวดเร็วฮะ ตีเช็ด ตีเช็ด ตีอุ้ม ตีอุ้ม ปึ๊บ อยู่ไหม คิดว่าเขาจะอยู่ที่เครื่องไหมทุกคน เฮ้ย นี่ไงรอย เป็นใครเอ่ย เอ้า ใครกระโดด ครับลูก ขอบคุณครับ ดักทุกคน ดัก ดักหน่อย เอ้ย วิ่งไปเครื่องเลย แต่ผมว่าเครื่องมันเบาแล้วแหละทุกคน เราก็ทืบไปสองทีอะ เบาตรงไหน เบาตรงไหน อือ เหมือนทันด้วยทุกคน กระทืบเครื่องแรง แล้วปล่อยให้น้องนอนไปก่อนนะทุกคน เผื่อเขามีแทงหลังฮะ นี่ เอานี่ดีกว่า โล่งๆฮะ หมับเข้าให้ มีไม้ปะเนี่ย มีด้วย กลับไปเครื่องก่อนฮะ เราต้องห่วงเครื่องเอาไว้ทุกคน อือหือ เกือบติดอีกแล้ว อุ๊ย อะไรของผมวะ ปึ๊บ โอเค เฮ้ย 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 โอ้โห ระบบดี อ้าว ไม่มี สามเปอร์เซ็นต์ หรอ แปลว่าไม่ได้เอามาครบฮะ ถ้าเขาเอา สามเปอร์เซ็นต์ มาด้วย เขา เขาก็ได้โบโลนะ เดี๋ยวรอแป๊บทุกคน ผมรอกระทืบเครื่องก่อน ไป หายล็อกแล้ว ถ้าเราไม่กลับมาก็ติดนะเนี่ยทุกคน คือเขา เขาช่วยกันเสร็จแล้วเขาก็ปั่นเลยสองคน ปึ๊บ มีคนอยู่ไหมเอ่ยตรงนี้ เนี่ยผมไม่ชอบด่านใหญ่ตรงนี้แหละทุกคน มันแบบมีที่องค์ที่แอบ มีโม่งมีไม้เยอะแยะไปหมด เอาออกไปฮะ มาช่วยไหม ยังไม่มีใครมาปั่น ดับไปเลยก็ได้นะฮะเครื่อง ผมเห็นคนอยู่ข้างบน แต่ผมทำเป็นไม่เห็น ชัดเจนฮะ <laughs> เราห้ามเงยหน้าทุกคน ถ้าเราเงยหน้าเดี๋ยวเขารู้ อันนี้ไล่ได้เลยนะ ผมว่าแทงหลังน่าจะหมดละ ตัดคนออกไปเลยครับ ยังไงเขาก็ปั่นไม่ทันหรอก เฮ้ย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  โอ้โห เอาเรื่องฮะ มาล้มคอมแมป แล้วเสาไกลด้วยทุกคน มุมนี้ดีจัด แต่เครื่องล็อกหมดฮะ แปลว่ายังไม่ได้เริ่มปั่นเลย โอเค ไปเลยฮะ ไปเช็คก่อน ปึ๊บ ชัดเจน น่าจะไปฮิวกันก่อนฮะ ไม่เริ่มปั่นหรอก โอ้โห มารูปเกมนี้ได้ไงก็ไม่รู้เนาะ เฮ้ย มีเสียงแก๊กๆนะ ตอนแรกผมว่าเครื่องติดหมดแล้วอ่ะ ไม่ ยังไงก็ไม่ทันฮะ กระทืบเครื่องแรงช่วยชีวิต เรียบร้อยเนาะแบบนี้ ถูกต้องฮะ หาเซเบอร์กันทุกคน ผมเห็นตรงนี้แวบๆอ่ะ ผมจะไม่ปล่อยให้เซเบอร์รอดไปเด็ดขาด คือป่วนมากเลยอ่ะ ป่วนแบบ แบบตอนที่จูน้องเฟิงอ่ะ โอ้โห ลุกขึ้นมานี่คือแบบหมดแรงเลย killer หมดแรงฮะ ลุกแล้วไปไหน นี่ไง แหม ไวจริงๆฮะพวกนี้ ครับลูก ถูกต้องฮะ อ่ะ ที่เดิมฮะ โปเตโต้ สวย นอนรอที่เดิมเลย แล้วเราก็เดินหาเหมือนเดิมครับ ไม่วงไม่วัดแล้วหลุมอ่ะ เซเบอร์ต้องไปกับผม มาชัวร์ เนี่ยเขามีแตะเพื่อนโบโล่อ่ะ มันฮิวไวมากทุกคน ตรงนี้ไม่มีไม้ฮะ ตรงนี้ก็ไม่มีไม้เช่นกัน โอเค ตวมเตรียมเนาะ หมับ อยู่ตรงนี้ไม่เอ่ย เดี๋ยวผมขึ้นไปดูข้างบนดีกว่าฮะ จะบ้าตาย คือน้องเขาไปปลุกตัวเองตลอดเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเห็นรอยแล้ว อย่าบอกนะแลกเลย แลกเลยก็ได้นะครับ ไม่แลก ตีไปเลยฮะ เราเช็ดเลือดไวอยู่แล้ว สแต็กแปด เอาละ ปุ่มละ ทิ้งขึ้นแล้วฮะ เขาบอกพอเฮ้อะ พอเฮ้อะ <laughs> เกมโคตรนานเลย มา ผมไม่ยอม พูดจริง ผมจะเอาน้องไปด้วย เฮ้ย ตีก่อนเลย กว่าจะมา รอแป๊บหนึ่งฮะ โอเค จบเนาะแบบนี้ <laughs> ผมเอาจนได้อะ เหนื่อยฮะ เหนื่อยที่รอ เหนื่อยที่เดิน แล้วก็เหนื่อยที่หา น้องโคตรเนียนเลย เขาแบบปลุกตัวเองตลอดอะ โอเค mission complete ครับทุกคน และเช่นเคย สำหรับคนที่ดูคลิปจบแล้วชอบ อย่าลืมกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เฮ้ย เซอร์น่ารักว่ะ จี จี มาด้วยทุกคน ปกติผมเห็น จี จี ก็คือแบบต้องชนะแล้วค่อย จี จี อันนี้เซอร์ตัวอย่างที่ดีฮะ